สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ pack opening นะครับ ผมจะมาเปิดแพ็คแต่ไม่เหมือนแพ็คธรรมดานะครับ เพราะเกมอื่น pack opening ถ้าใครอยากได้ coin ในเกม FIFA สิบห้า นะครับ ไปดู FIFA 15 Ultimate Team Thailand on mobile ได้เลยครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปดู Storetopup Digital Key ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ไงครับ Pack Opening FIFA World นะครับ เดี๋ยวจะมาลองเปิดแพ็คใน FIFA World ดูนะครับ ดูว่าผมจะได้ใครบ้าง เพราะใน FIFA สิบห้า ตอนนี้โอ้ผมเปิดไปคิดว่า สาม Pack Opening แล้วนะครับใน FIFA สิบห้า ยังไม่ได้คนเก่งสักคนเลยครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันใน FIFA World ดูว่าผมจะได้ใครบ้างครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย นี่ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่ผมเปิดแพ็คใน FIFA World ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงเลย แต่ตอนนี้ไม่มีโปรโมชั่นอะไรให้เราครับ Special Packs Special Packs อะไรวะ อ๋อ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่เปิดครับ ไม่มี rare มี สิบเอ็ด คนเล่น แล้วก็หนึ่ง Manager แต่คนที่ สิบเอ็ด คนนะครับ ไม่มี rare กันเลย ก็ไม่เปิดเว้ย Go Packs Most Popular อ๋อ มีแค่ เจ็ดพันห้าร้อย เหมือน พี เอส สี่ เลยครับ Premium Go Pack มีแค่นี้ครับ ไม่มี Special Packs หรือว่าอะไรให้เราเปิด เราต้องมาเปิด เจ็ดพันห้าร้อย ดูแค่นี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าผมจะได้ใครบ้าง Come on First pack First pack ใน พี ซี โอลูกาคูผมนึกว่ามันจะเปิดช้าๆเองกับ FIFA สิบห้า แต่ใน FIFA World มันนี่ก็โคตรเร็วเลย เปิดโคตรเร็วเลย มันไม่ให้เราลุ้นเลยครับว่าจะได้ใครบ้าง แต่มาแพ็คแรกไม่ค่อยดีครับ ลูกาคู วารัตตี้วารัตตี้ได้ Team of the Season Card นะครับใน FIFA สิบห้า แต่ใน FIFA World มันไม่มี Team of the Season ครับ ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันครับว่า FIFA World จะมี card Special อะไรให้เรา นี่ไงครับ FIFA World Latest Team of the Week ยี่สิบเจ็ดอะครับ ตอนนี้ใน พี เอส สี่ ผมคิดว่า สามสิบสี่ สามสิบห้า แล้วอันนี้ถึงแค่ ยี่สิบเจ็ด เองครับ แต่มี Jacker Gareth Bale เอ่อ Shaqiri Welbeck Contral Boateng Pantelimon Fellaini แต่ผมคิดว่า Team of the Season ไม่มี มีแค่ Team of the Week นะครับดู เนี่ยครับ วี Team of the Week มีแค่ ยี่สิบเจ็ด เอง แปดถึงยี่สิบเจ็ด หนึ่งก็ไม่มี FIFA World เป็นยังไงผมไม่รู้ครับ แต่เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คกันต่อเลย Come on อ๋ออีกาคาเซียสใน FIFA World ดูดิครับ นี่แพ็คผมคิดว่าแพ็คที่ สี่ ของผมนะครับ ที่เปิดอะ ได้อีกาคาเซียสแล้ว ถ้าเพย์สี่นะครับ ต้องรอนานอะถึงจะได้คนเก่งขนาดนี้อะแปดสิบสี่อะ โอ้โห ราฟาเอล มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งครับ FIFA World อะอิงกับ คนที่เล่นอะครับ มันเป็นระเบียบเดียว มันจาก High Rating แล้วก็ตกลงมาตกลงมา FIFA สิบห้า มันอย่างกับรวมกันเลยเห็นหรือเปล่าครับ อย่างกับ เจ็ดสิบเจ็ด ราฟาเอล แล้วก็ลงไป เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก แบบนี้ครับ FIFA มันจะรวมกันแต่แบบนี้ก็โอเคอยู่ ดูนี่ดิครับ ดูหน้าไอ้ดำนี่ดิครับ โอ้โห แปดสิบสี่ เก่งที่สุดที่ผมได้นะครับตอนนี้ โอ้ Silver Silver right back วิ่ง แปดสิบหก โอ้ เฟอร์นันโด ทอร์เรส ห้าสิบ ล้านนะครับ ตอนนี้ loan อยู่หรือว่า loan ไม่แน่ใจ loan หรือซื้อนะครับ แอตเลติโกมาดริด ถ้าใครเล่นเกม FIFA World Online นะครับ คอมเมนต์มาเลยได้ครับข้างล่าง ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครเล่นบ้างครับ มีคนมีคนเยอะหรือเปล่าเล่น FIFA World อะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเล่น FIFA World แล้วก็เปิดแพ็ค คอมเมนต์มาอีกได้ครับข้างล่างว่าได้ใครบ้าง แต่ผมได้มูซ่า Overpowered มูซ่าครับ Come on, come on, come on. ช้าช้าแบบนี้แปลว่าต้องได้ใบสีดำ โอ้โห มูซ่านี่ไงครับ ใบดำมูซ่า โอ้โห free pack มาเว็บเว็บนึกว่าใบสีดำเนี่ยครับ นึกว่าใบสีดำแต่ free pack free gold pack come on ลูคัสแล้วก็อาร์ล่าโอ้โห ติดกันเลย ก็อาริเมนโกอาริเมนโกตอนนี้อยู่ฟีฟ่าสิบห้าได้ inform นะครับทำไม มันไม่ inform ใน FIFA World มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ใน FIFA สิบห้า มัน inform อยู่ครับอาริเมนโก อ๋อดาวิดลุยส์ yes เก่งอยู่ครับดาวิดลุยส์คองโคคองโคใน squad โอ พี ของผมอะครับ เก่งมาก สี่ สอง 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 ด้วยครับคลาสนี้ perfect เลยครับ perfect เลยคองโค โออิสโกแปดสิบสี่อิสโก เยี่ยม ผมอยากรู้ว่าใครเล่น FIFA World บ้างครับ ผมก็อาจจะทำ giveaway ให้ทุกคน เพราะผมอยากขอบคุณทุกคนมากเลยครับ อ๋อไอ้นี้ผมจำหน้ามันได้เลยครับ เปิดแพ็คใน FIFA สิบห้า ก็มา FIFA World ก็มาครับ ก็เหมือนที่ผมพูดอะครับ คอมเมนต์มาเลยครับข้างล่าง ผมอยากรู้ว่าใครเล่น FIFA World บ้างครับ ผมก็อาจจะ give away coin ให้ท่านผู้ชมอะครับ Give away prize winner เดี๋ยวผมอ๋อ Scato Martin Scato Give away ผมอาจจะทำประมาณ สอง หรือ สาม รางวัลนะครับ สาม coin รางวัลในเกม FIFA World นะครับ ฟาฟัน ฟาฟัน แปดสิบสาม ครับ ผมไม่รู้ว่ามัน โอ พี หรือไม่ แต่เก็บไว้มา แอมนิเก้ overpowered ครับแอมนิเก้ คอมเมนต์มาเลยครับข้างล่างว่าใครเล่น FIFA World บ้าง เดี๋ยวผมจะคิดดูว่าจะทำ แอม ทำ prize ให้ทุกคนหรือเปล่าครับ สาม รางวัล prize coin ใน FIFA World ให้ทุกคนมาเปิดแพ็คใน FIFA World กันครับ Come on ก็เซสฟาบริกัส นี่แหละ เยี่ยม แล้วก็ใครวะ ไวเดอร์เฟลล่า โอ้โห สองแพ็ค ติดต่อกันเลยครับ ราคิติช อีวาน ราคิติช มาเปิดไปตั้งเยอะละ ขออีกนิดหน่อย ถ้าไม่ได้ใครวันนี้พอไปก่อน FIFA World อะเดี๋ยวผมอาจจะทำรางวัลให้ทุกคนนะครับ เพราะผมขอบคุณมากเลยครับ จากหัวใจผมขอบคุณมากเลยครับ ทุกคนที่ดูวิดีโอผมตลอด แล้วก็กดปุ่มไลค์ให้ผมตลอดนะครับ
Gay!
ผมก็เลยอยากทำรางวัลให้ทุกคนนะครับ Team of the Season นะครับ ใน FIFA สิบห้า ผมเห็นคนเปิดแพ็กกันตั้งเยอะ แล้วก็ได้ Team of the Season กันครับ ตั้งเยอะมากเลย สงสัยยังกับมันง่ายอ่ะ มันเปิดได้ง่ายอ่ะครับ ผมว่า โอบราครีซันยา วิ่ง เก้าสิบ มาเซลิโน ไม่ใช่โรนัลดินโญ่นะ มาเซลิโน ยาโนไซ last season นะครับ แมนยู ยาโนไซ นี่ก็เล่นโคตรเก่งเลย ซีซั่นนี้ ดูอีวังเกา มาให้มันเล่นเลยครับบอกให้อยู่แต่มันไม่ค่อยเก่งอะครับ ปีนี้ ยาโนไซ แปดสิบสาม มาริโอ มันซูกิช ไม่รู้ว่ามันสูงขนาดนั้นนะ ฟิลิเป ลุยส ฟิลิเป ลุยส โอเค last pack last pack โอ้โห นานี่ เอาละครับท่านผู้ชมสำหรับ pack opening ใน FIFA World ของผมวันนี้หมดไปก่อนนะครับ แค่นี้ เปิดไปแล้วครับตั้งเยอะไม่ได้ใครเหมือนกับไม่ได้ใบสีดำเลย แต่คนเก่งมีแค่คาเซียส อิสโก ใครวะ ใครอีก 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 ลูคัส จาก พี เอส จี ดาวิด ลุยส อะไรแบบนี้อะครับ แต่ใบสีดำวันนี้ไม่ได้ ใน FIFA World ผมก็ไม่ได้ครับ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ข้างล่างมาเลยว่าใครเล่น FIFA World บ้างนะครับ ผมอาจจะทำรางวัล สาม รางวัลให้ทุกคนนะครับ เพราะผมอยากขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอแล้วก็กดปุ่มไลค์ให้ผมตลอดเลยครับ ก่อนจะไปนะครับ อย่าลืมกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบ FIFA World Pack Opening ของผม แล้วก็ติดตามผมได้ครับข้างล่าง ถ้าอยากดู FIFA วิดีโอของผมในตอนต่อไปกันอย่างกับ FIFA สิบห้า แล้วก็เกมอื่นผมยังไม่รู้ครับว่าเกมอื่นที่สนุกสนุกมีเกมอะไรบ้าง ผมต้องดูก่อนครับ ถ้ามีเกมสนุกออกมา ผมจะซื้อแล้วก็เล่นให้ทุกคนดู เพราะเปลี่ยนบรรยากาศเล่นจากฟีฟ่าครับ ผมลาไปก่อนแล้วนะครับ วันนี้สวัสดีครับ